สวัสดีค่ะ พบกับแสบคูณ2 Family อีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่แสบจะมาทำไส้ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวัตถุดิบที่แม่แสบเตรียมไว้นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง และนี่นะคะก็เป็นส่วนผสมนะคะที่แม่แสบจะใส่ในการทำไส้ปอเปี๊ยะกุ้งในวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นหัวหอมแดงนะคะ น้ำตาลทราย ถั่วนะคะแม่แสบปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยนี่เลยนะคะนางเอกนะคะ หัวไชโป๊นะคะ ถ้าเป็นถุงก็จะเป็นถุงประมาณนี้นะคะ หาซื้อได้ตามร้านไทยนะคะ เพราะว่าของที่เราหาซื้อที่เมืองนอกนะ ส่วนมากจะแช่แข็งมานะคะ ทุกคน อันนี้แม่แสบเอาออกไว้แล้วนะคะ พร้อมที่จะทำเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะนำหัวไชโป๊ไปล้างน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ล้างมันจะเค็มมากเลยทุกคนขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราล้างหัวไชโป๊นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำหัวไชโป๊นะคะ มาปั่นนะคะ และนี่นะคะปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะได้เป็น ประมาณนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจะง่ายต่อการที่เราจะนำไปห่อนะคะ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา หั่นหัวหอมนะคะ หัวหอมลูกใหญ่มากทุกคน หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากที่เราเตรียมนะคะ ส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนในการผัดได้เลยนะคะ ตักน้ำมันใส่เลยค่ะ กระทะร้อนแล้วเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้หัวหอมนะคะ ที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปผัดก่อนเลยนะคะ ให้หอม หลังจากที่เราผัดหัวหอมนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็ ใส่หัวไชโป๊นะคะ ลงไปเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เทน้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยถั่วป่นนะคะ เทใส่ลงไปเลย ผัดจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องคนบ่อยๆนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดก้นกระทะนะคะ ตอนนี้นะคะไส้ที่เราผัดนะคะ ได้แล้วนะคะ วิธีสังเกตก็คือไส้เราจะเหนียวนะคะ จับกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาตินะคะ รสชาติที่เราจะได้วันนี้ก็คือ มันหวานนะคะ มีความมันเพราะว่าเราใส่ถั่วนะคะ แล้วก็ความหวานจากน้ำตาลนะคะ แล้วจะมีรสเค็มนิดๆนะคะ แต่ว่าไม่มากนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ ไส้กุ้งนะคะ ไส้ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ ที่แม่แสบทำเนาะ หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เวลาห่อ เป็นปอเปี๊ยะแล้วทอดนี่อร่อยมากเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำไส้ปอเปี๊ยะกุ้งนะคะ ของแม่แสบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ วิธีสังเกตนะคะ ก็ตามคลิปเลยนะคะ ที่แม่แสบบอกนะคะ ไส้ที่เราผัดจะเหนียวนะคะ เวลาที่เรานำไปห่อเราจะปั้นเป็นก้อนแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่แสบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปของแม่แสบด้วยนะคะแม่แสบจะมาห่อปอเปี๊ยะกุ้งให้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แสบคูณ2 Family ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแสบคูณ2 Family ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ